เริ่มต้นที่บ้านหลังใหญ่ในเมืองที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ และหรูหราเมื่อแม่สะใภ้ใหม่อย่างส้มก้าวเท้าเข้ามาครั้งแรกภายในบ้านเธอรู้สึกถึงบรรยากาศที่ตึงเครียดและไม่คุ้นเคยมันเหมือนกับโลกใบใหม่ที่เธอต้องก้าวเข้าไปแม้จะมีความคาดหวังจากคนในครอบครัวแต่เธอก็ยังไม่สามารถคลายความรู้สึกอึดอัดในใจได้ ส้มคือสาวที่เพิ่งเข้ามาเป็นภรรยาของนบลูกชายคนเดียวของคุณอ่อนผู้เป็นแม่ผัวที่เข้มงวดและมีระเบียบวินัยอย่างสูงแม้การแต่งงานของเธอและนบจะเต็มไปด้วยความรักแต่การใช้ชีวิตในบ้านนี้กลับไม่ง่ายเลย ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อนบบอกให้ส้มทำความรู้จักกับแม่ของเขาอย่างเป็นทางการขณะที่เธอกำลังตั้งใจเดินไปในห้องรับแขกคุณอ่อนก็เดินเข้ามาทักทายอย่างห่างเหินและสงบเสงี่ยม สวัสดีค่ะคุณแม่ส้มพูดด้วยเสียงที่พยายามจะกลบความรู้สึกประหม่า คุณออนมองส้มด้วยแววตาที่เก็บความคาดหวังอย่างชัดเจนยินดีต้อนรับค่ะแต่บ้านนี้ไม่เหมือนที่อื่น เรามีกฎเกณฑ์ที่เคร่งครัดนะคะส้มต้องพร้อมที่จะเรียนรู้มัน คำพูดของคุณออนทำให้ส้มรู้สึกหนักใจแต่เธอก็พยายามยิ้มและตอบกลับไปอย่างสุภาพขอบคุณค่ะคุณแม่จะต้องแนะนำส้มให้รู้จักวิธีการดูแลบ้านนะคะ แต่ในขณะที่บรรยากาศระหว่างแม่ผัวและแม่สะใภ้ยังคงเงียบสงบอยู่ความตึงเครียดที่แท้จริงกลับมาจากตัวนบที่ยืนอยู่ด้านหลังทั้งสองคนเขายิ้มให้แม่และภรรยาของเขาแต่ความจริงแล้วในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความขัดแย้งภายในตัวเขามีความรู้สึกต่อส้มที่ยากจะเข้าใจ วันนี้เราจะทานอาหารกลางวันกันค่ะนบกล่าวเสียงเรียบก่อนที่ทั้งสามจะมุ่งหน้าไปที่โต๊ะอาหาร การเริ่มต้นในบ้านหลังนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ง่ายดายเหมือนที่ส้มเคยคิดไว้แม้จะมีรักและความหวังแต่โลกของแม่ผัวที่มีระเบียบกับสามีที่ดูเหมือนเย็นชาจะเป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้และเรียนรู้ไปพร้อมกัน ขณะที่อาหารถูกเสิร์ฟบนโต๊ะเสียงของการสนทนาระหว่างสองคนในครอบครัวก็เริ่มมีการกระทบกระทั่งเล็กน้อยโดยเฉพาะเมื่อส้มเริ่มทำความเข้าใจกับกฎเกณฑ์ของบ้านที่ดูเหมือนจะยากเกินจะเข้าใจ ในตอนนี้ส้มไม่เพียงแต่ต้องพยายามทำความเข้าใจกับการเป็นแม่สะใภ้ที่ดีแต่ยังต้องหาวิธีในการเอาชนะความเย็นชาและห่างเหินจากสามีที่ดูเหมือนจะเป็นตัวการที่คอยสร้างความขัดแย้งในบ้านนี้อีกด้วยหลังจากมื้ออาหารที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบ และคำพูดที่มีนัยแฝงมากมายส้มกลับไปที่ห้องนอนขององค์เธอในบ้านที่หรูหรานี้อย่างเงียบๆภายในใจเต็มไปด้วยความสงสัยและความไม่แน่ใจเกี่ยวกับชีวิตที่เธอต้องเผชิญหน้าในอนาคตในขณะที่เธอนั่งบนเตียงเธอคิดถึงคำพูดของนบที่บอกให้เธออดทนและทำตัวเหมือนกับที่เขาคิดไว้ การแต่งงานกับนบทำให้ส้มรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในบ้านที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบของคุณอ่อนที่เธอไม่เคยเจอมาก่อน ความเย็นชาของสามีที่ดูเหมือนจะไม่สนใจในสิ่งที่เธอทำและคำพูดของแม่ผัวที่มักจะทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยได้รับการยอมรับทำให้ส้มเริ่มรู้สึกอึดอัดมากขึ้นทุกวัน บ่ายวันหนึ่งเมื่อส้มกำลังจัดห้องอยู่นบเดินเข้ามาในห้องโดยไม่เคาะประตูเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้น ทำให้ส้มสะดุ้งและหันไปมองเขาด้วยความตกใจอ้าว นบ นบยืนอยู่ที่ประตูห้องมองเธอด้วยแววตาที่ไม่สามารถอ่านออกได้ แม่ให้ฉันมาเรียกเธอไปทำอาหารเย็นอย่าลืมทำตามที่แม่บอกนะ เขาพูดเสียงเรียบเหมือนทุกครั้งที่พูดกับเธอ ส้มพยักหน้าและบังคับตัวเองให้ยิ้มคันฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ส้มจะเดินออกจากห้องนบพูดขึ้นอีกครั้งอย่าทำให้แม่ผิดหวังเขาพูดเสียงต่ำและออกจากห้องไปโดยไม่หันกลับมา คำพูดนั้นทำให้ส้มรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้นแม้ว่าเขาจะพูดเสียงเรียบๆแต่ในใจของเธอกลับเต็มไปด้วยคำถามว่า เขาจริงๆแล้วคิดยังไงกับเธอมันเหมือนว่าทุกการกระทำของเธอถูกจับตามองโดยไม่อาจหลีกเลี่ยง เมื่อถึงมื้อเย็นส้มก็เดินเข้าครัวและเริ่มเตรียมอาหารตามคำสั่งของแม่ผัวถึงแม้จะเป็นสิ่งที่เธอทำได้ดีแต่ความรู้สึกของการถูกกดดันกลับไม่หายไปอาหารบนโต๊ะเต็มไปด้วยสีสันและความตั้งใจในการทำให้ดีที่สุดแต่ทุกๆคำพูดจากคุณอ่อนก็ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอทำได้ไม่ดีพอ เมื่อทุกคนมานั่งรอบโต๊ะอาหารคุณอ่อนก็พูดขึ้นทันทีวันนี้ดูเหมือนอาหารจะออกมาดีขึ้นนะคะแต่ยังต้องปรับปรุงอีกหน่อย คำพูดของเธอทำให้ส้มรู้สึกเหมือนมีน้ำหนักทับอยู่ที่หัวใจ ในขณะที่ทุกคนเริ่มทานอาหารไปนบมองไปที่ส้มด้วยแววตาที่ไม่มีการแสดงออกอาหารรสชาติดีขึ้นหน่อยแต่ก็ยังไม่เหมือนแม่ทำเขาพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ดูห่างเหิน คำพูดนั้นทำให้ส้มรู้สึกเจ็บปวดแม้ว่าเธอจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวนี้ยอมรับแต่เหมือนว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ยังไม่เพียงพอสำหรับความคาดหวังของนบและ คุณอ่อน ท่ามกลางการทานอาหารที่ไม่มีคำพูดมากนักส้มก็เริ่มสงสัยว่าเธอจะสามารถอยู่ในบ้านนี้ได้จริงๆหรือไม่เธอต้องทำยังไงเพื่อที่จะได้รับการยอมรับจากสามีที่เย็นชาและแม่ผัวที่ดูเข้มงวดตลอดเวลา เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้นในบ้านที่เต็มไปด้วยความเงียบสงบแต่สำหรับส้มแล้วมันเหมือนกับเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากสัมผัสของความเย็นชาจากนบ และคำพูดที่เหมือนจะขับไล่เธอออกไปจากบ้านยังคงหลอกหลอนเธอในทุกๆวันแม้ว่าเธอจะพยายามเต็มที่ในการทำทุกสิ่งที่เธอคิดว่าจะทำให้ทุกคนพอใจแต่เหมือนทุกอย่างจะไม่เคยพอสำหรับนบและ คุณอ่อน วันนี้เป็นวันพิเศษเพราะคุณอ่อนได้จัดงานเลี้ยงเล็กๆที่บ้านเพื่อต้อนรับญาติและเพื่อนๆของครอบครัวซึ่งเป็นโอกาสสำคัญที่ส้มต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเธอสามารถปรับตัวเข้ากับครอบครัวนี้ได้ ส้มเตรียมตัวด้วยความระมัดระวังเธอเลือกชุดที่เรียบง่ายแต่ดูดีและพยายามจะยิ้มให้ดูเป็นมิตรแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวลเมื่อเธอเดินไปที่ห้องนั่งเล่นเพื่อเตรียมตัวต้อนรับแขกนบก็ดูเหมือนจะไม่มีท่าทีสนใจเธอพยายามพูดกับเขาอย่างสุภาพ วันนี้คุณแม่ตั้งใจจัดงานดีจังเลยนะคะส้มพูดเบาๆขณะที่นบยืนอยู่ข้างๆนบหันมามองเธอแวบหนึ่งแล้วตอบกลับอย่างเย็นชาใช่แต่เขากลับไม่พูดอะไรเพิ่มเติม ความเงียบนี้ทำให้ส้มรู้สึกเหมือนกับกำลังลอยอยู่ในอากาศเธอไม่รู้จะพูดอะไรต่อไป และต้องพยายามทำตัวเป็นกลางไม่ให้มีความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างพวกเขา ในงานเลี้ยงแขกต่างๆมารวมตัวกันเต็มไปหมดแต่ความเครียดของส้มก็ยังไม่หายไปเธอเดินไปที่โต๊ะเสิร์ฟอาหารแต่ทันใดนั้นคุณอ่อนก็เดินเข้ามาพร้อมกับคำถามที่ทำให้ส้มรู้สึกเหมือนถูกทดสอบ ส้มคะถ้าเกิดมีเรื่องไม่สะดวกในงานนี้คุณสามารถจัดการกับมันได้ไหมคะคุณรู้ดีว่าที่นี่เรามีกฎระเบียบที่ต้องปฏิบัติ ส้มยิ้มแย่ๆค่ะคุณแม่ส้มจะทำให้ดีที่สุดค่ะ ทุกๆการกระทำของส้มตอนนี้เหมือนจะถูกจับตามองจากทุกคนในบ้านเมื่อแขกเริ่มพูดคุย และสนุกสนานกันไปตามประสานบก็เดินไปหาส้มอีกครั้งเขาหยุดอยู่ข้างๆและมองไปที่เธอด้วยสายตาที่แปลกๆส้มอย่าทำตัวเกรงเกินไปละแค่ทำตามที่แม่บอกเธอจะได้ไม่ต้องรู้สึกอึดอัด นบพูดด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนจะเป็นการเตือนมากกว่า แต่คำพูดของเขากลับไม่ทำให้ส้มรู้สึกดีขึ้นเลยกลับยิ่งทำให้เธอรู้สึกเหมือนกับการต่อสู้ทั้งภายในและภายนอกที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ส้มคิดในใจว่าเธอจะต้องทำอย่างไรเพื่อให้นบรู้สึกว่าเธอพยายามมากพอและเธอจะต้องแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเธอสามารถปรับตัวได้ งานเลี้ยงดำเนินไปเรื่อยๆแต่ความเครียดที่สะสมในใจของส้มกลับยังคงอยู่จนกระทั่งช่วงท้ายของงานเมื่อทุกคนเริ่มแยกย้ายกันกลับส้มกำลังเก็บของอยู่ในครัวเมื่อนบเดินเข้ามาหาเธออีกครั้ง วันนี้ทำได้ดีขึ้นหน่อยนะเขากล่าวเบาๆคำพูดนั้นเหมือนเป็นการยอมรับเล็กๆที่ส้มรอคอยมานานความรู้สึกดีใจที่เธอไม่ได้คาดหวังมันมาก่อนกลับทำให้เธอรู้สึกว่าเธออาจจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ในที่สุดอะ ขอบคุณค่ะส้มตอบกลับด้วยรอยยิ้มแต่ในใจเธอก็ยังคงรู้สึกว่าเส้นทางที่เธอกำลังเดินอยู่นั้นยากลำบากเกินไปหลังจากงานเลี้ยงที่ส้มพยายามทำตัวให้ดีที่สุดแม้ว่าภายในจะเต็มไปด้วยความเครียดแต่ในที่สุดเธอก็ได้รับคำชมจากนบที่พูดว่าเธอทำได้ดีขึ้นเล็กน้อยคำพูดนี้เหมือนเป็นแสงสว่างในโลกมืดของส้มที่ไม่ค่อยได้รับการยอมรับจากใครในบ้านมากนัก ส้มเริ่มรู้สึกถึงความหวังเล็กๆที่เริ่มปลูกในใจเธอเริ่มคิดว่าอาจจะไม่ต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบสำหรับทุกคนแต่เธอสามารถเป็นคนที่ดีในแบบของตัวเองได้ เช้าวันถัดมาเมื่อนบออกจากบ้านไปทำงานส้มก็ได้เวลาอยู่ในบ้านอย่างสงบแม้จะมีความวุ่นวาย จากการที่ต้องทำงานบ้านและดูแลแม่ผัวที่เข้มงวดแต่ส้มก็เริ่มรู้สึกได้ถึงความสงบที่เธอไม่เคยมีในช่วงแรกๆที่เข้ามา วันนี้คุณออนส่งสัญญาณให้ส้มไปช่วยจัดระเบียบสวนหลังบ้านซึ่งเต็มไปด้วยต้นไม้และดอกไม้มากมายการทำงานในสวนทำให้ส้มรู้สึกถึงความเย็นสบายจากธรรมชาติความเครียดจากคำพูดของทุกคนเริ่มเบาบางลงเธอเริ่มเรียนรู้ที่จะใช้เวลาของตัวเองในการดูแลสิ่งรอบข้างให้ดีขึ้น ระหว่างที่ส้มกำลังจัดดอกไม้ในสวนนั้นนบกลับมาที่บ้านพอดีเขามองเห็นส้มกำลังขมักเขม้นกับการจัดสวนและตรงไปที่เธอด้วยท่าทางที่ดูเหมือนจะเป็นการตรวจสอบ จัดสวนดีขึ้นหน่อยนะนบพูดสั้นๆพร้อมกับมองไปที่ดอกไม้ในมือของส้ม ส้มเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยค่ะคุณแม่บอกให้ส้มช่วยดูแลสวนนี้บ่อยๆเลยค่ะ นบมองส้มครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดขึ้นอย่างไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะไรดีแต่ยังต้องพัฒนาขึ้นอีก คำพูดนั้นไม่ใช่คำชมแต่ส้มกลับไม่รู้สึกเสียใจเหมือนเมื่อก่อนเธอเริ่มเข้าใจว่าการได้รับการยอมรับจากนบหรือคุณอ่อนอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบที่หวานหอมเสมอไปแต่การที่เขาพูดถึงสิ่งที่เธอทำหมายถึงว่ามีบางอย่างที่เขาเริ่มสนใจในตัวเธอแล้ว หลังจากนั้นส้มเดินเข้าไปในบ้านเพื่อเตรียมมื้อเย็นเมื่อถึงเวลานั้นนบก็มานั่งที่โต๊ะกินข้าวเหมือนเดิม เขาก็ยังไม่พูดอะไรมากนักแต่สายตาของเขาไม่เหมือนเดิม เขามองมาที่ส้มด้วยแววตาที่บอกว่ามีความคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจ วันนี้คุณแม่มีอะไรให้ส้มทำอีกหรือเปล่าคะส้มถามอย่างสุภาพ นบนิ่งไปสักครู่ก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่นุ่มลงเธอคงจะต้องทำอาหารเย็นคืนนี้อีกครั้งล่ะ ค่ะส้มจะทำให้ดีที่สุดค่ะส้มตอบด้วยความตั้งใจ แม้ว่าจะมีความเย็นชาอยู่ในคำพูดของนบแต่ส้มเริ่มรู้สึกว่า เธอเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นในการทำตัวให้เหมาะสมในบ้านนี้การได้รับคำพูดที่มาจากเขาโดยตรงอาจจะไม่ใช่การยอมรับที่เต็มที่แต่มันทำให้เธอรู้ว่าเขากำลังเริ่มเห็นความพยายามของเธอ มื้อเย็นคืนนั้นอาหารที่ส้มเตรียมไว้ถูกเสิร์ฟบนโต๊ะทุกคนเริ่มทานอาหารไปพร้อมกันโดยไม่มีคำพูดอะไรมากมายจากคุณอ่อนและนบแต่ความเงียบที่เคยแผ่ปกคลุมทุกครั้งที่มีกิจกรรมร่วมกันในบ้านนี้กลับถูกเปลี่ยนไปเล็กน้อยเพราะคำพูดของนบที่เริ่มเป็นการยอมรับในสิ่งที่ส้มทำส้มยังไม่สามารถเข้าใจนบได้ทั้งหมดแต่เธอก็รู้ว่าการต่อสู้ในบ้านนี้ยังไม่จบและเธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยความมั่นใจที่เริ่มเติบโตขึ้น
เวลาผ่านไปหลายเดือนหลังจากที่ส้มได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านคุณออนและนบเธอเริ่มเรียนรู้ที่จะปรับตัวและทำสิ่งต่างๆได้อย่างดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการจัดการบ้านหรือทำอาหารที่ได้รับคำชมจากคุณออนบ้างแล้ว แม้ว่าในใจของเธอยังคงรู้สึกถึงความกดดันจากการเป็นแม่สะใภ้ในบ้านที่มีระเบียบและความคาดหวังสูง แต่ส้มก็เริ่มหาทางที่ตัวเองจะยืนอยู่ในครอบครัวนี้ได้ วันหนึ่งในช่วงเย็นหลังจากที่นบกลับมาจากทำงานส้มกำลังเตรียมอาหารเย็นอยู่ในครัวเหมือนทุกวันทันใดนั้นนบเดินเข้ามาหาเธอเขามองเธอครู่หนึ่งด้วยสายตาที่ต่างจากเดิมและพูดขึ้นอย่างไม่คาดคิด ส้มเขาพูดเสียงเบาฉันขอโทษที่ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดมาตลอดเวลานี้ คำพูดของนบทำให้ส้มตกใจเธอหยุดทำอาหารและหันไปมองเขาสีหน้าของเขาในตอนนี้ดูไม่เหมือนเดิมไม่มีความเย็นชาหรือความห่างเหินเหมือนที่เธอเคยรู้จัก คุณพูดอะไรคะส้มถามด้วยน้ำเสียงที่ยังเต็มไปด้วยความสงสัย นบหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดต่อฉันรู้ว่าฉันไม่ได้เป็นสามีที่ดีและบางครั้งก็ทำให้เธอรู้สึกเหมือนว่าตัวเองไม่สำคัญฉันขอโทษที่ไม่ได้ให้การสนับสนุนและทำให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในบ้านนี้ฉันเห็นแล้วว่าทุกอย่างที่เธอทำมันมีความหมายและเธอไม่ได้แค่ทำเพื่อให้แม่พอใจแต่เธอทำเพื่อครอบครัวเรา ส้มมองเขาด้วยความรู้สึกผสมปนเปที่ยากจะอธิบายไม่เคยมีคำพูดที่อ่อนโยนแบบนี้จากนบมาก่อนเธอรู้สึกเหมือนทุกความเครียดที่สะสมมาตลอดเวลาหลายเดือนกำลังจะปล่อยวางไป คุณไม่ต้องขอโทษค่ะส้มเข้าใจแล้วส้มพูดเบาๆด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนส้มจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพราะส้มรักที่นี่และอยากให้ทุกคนมีความสุข นพยิ้มให้กับคำพูดของเธอและเดินเข้าไปใกล้ฉันไม่เคยตั้งใจให้เธอรู้สึกเป็นคนแปลกหน้าส้มฉันเริ่มเห็นความพยายามและความจริงใจของเธอแล้วเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ในขณะเดียวกันคุณออนก็เดินเข้ามาที่ห้องครัวพอเห็นทั้งสองคนยืนอยู่ด้วยกันในบรรยากาศที่แตกต่างไปจากเดิม เธอมองไปที่นบและส้มสักพักก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่มีความเปลี่ยนแปลงดีแล้วค่ะที่คุณทั้งสองเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นบ้านนี้ต้องการความเข้าใจซึ่งกันและกัน คำพูดของคุณออนทำให้ส้มรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ได้มาจากเพียงแค่ตัวเธอหรือนบแต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ของความสัมพันธ์ในครอบครัวนี้ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความรักที่เพิ่มขึ้น ในช่วงหลายเดือนต่อมาความสัมพันธ์ระหว่างส้มและนบเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนบเริ่มเข้ามาช่วยเหลือส้มในงานบ้านบ้างและค่อยๆเปิดใจให้กับเธอมากขึ้นในขณะเดียวกันคุณออนก็เริ่มยอมรับส้มในฐานะแม่สะใภ้ที่สามารถดูแลบ้านและครอบครัวได้อย่างดี ส้มรู้สึกว่าการต่อสู้ที่ยาวนานของเธอในบ้านหลังนี้กำลังจะสิ้นสุดลงแต่ไม่ใช่การสิ้นสุดที่ทำให้เธอเสียใจแต่เป็นการสิ้นสุดที่ทำให้เธอรู้ว่าเธอได้พบกับที่ที่เธอสามารถยืนหยัดได้จริงๆในที่สุด ตอนจบความรักและความเข้าใจที่ส้มและนบสร้างขึ้นมาในระยะเวลาหลายเดือนนี้ไม่เพียงแค่ทำให้ครอบครัวมีความสุขแต่ยังเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ทุกคนสามารถเดินไปข้างหน้าได้ด้วยกันอย่างแข็งแกร่งและมีความรักในใจ